นี้ดูนี่ ไม่รู้จะบอกว่ายังไงคือหนาปึ๊ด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 ทุกตารางนิ้วกันไปเลยค่ะหูยแต่ตารางนิ้วเนี่ยเห็นสามบาทขอเก็บก่อนเลยจ้า ใครมาวางไว้ให้วารุตาเนี่ยโอ้ยนี่เก็บก่อนเลยจ้าสามบาท สวัสดีค่ะเจอกับวารุตาอีกแล้ววันนี้จะไปเก็บกระเทียมป่าแล้วจะพาไปดูนะคะว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้ที่วารุตาเก็บครั้งแรกแล้วเขาโตไปขนาดไหนวันนั้นที่วารุตาเก็บไปนะคะถุงเบ้อเร่อเลยกินสองวันกินเสร็จแล้วถ่ายท้องดีดีเลยติดใจวันนี้จะ ไปเก็บให้เต็มกะละมังเอากะละมังไปค่ะวันนี้ไปไปเก็บด้วยกัน วันนี้มีแดดเดี๋ยวแดดมาเดี๋ยวแดดไปตอนแดดมาวรุตาก็ต้องรับให้เต็มที่เลยค่ะวิตามินดีมาเร็วๆดำแล้วดำอีกแต่ก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ เห็นอะไรแวบๆขอเป็นเก้าบาทได้ไหมจ๊ะ โอ้โหนี่ค่ะ เก้าบาทเลยเก็บเลยจ้า มุมนี้ก็กระเทียมป่าเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่มุมนี้วารุตาไม่เก็บ เก็บแต่ขวดเก้าบาทจ้าไปกันเลย ว้าวสามบาทจ้าสามบาทเดินไปเดินมาก็เจอเงินเก็บเงินเลยจ้า คนไปถึงไหนเงินไปถึงนั่นค่ะ โอ้ยเจออีกสามบาท ขอเก็บก่อนจ้านี่ค่ะสามบาท พี่ขวัญบอกว่า อากาศที่เมืองไทยร้อนมากแต่ที่นี่อากาศกำลังอุ่นอุ่นขึ้นค่ะพี่ขวัญอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณแปดองศาเก้าองศาประมาณนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ต้องยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่นะคะยังไงพี่ขวัญก็และก็ทุกๆท่านที่อยู่เมืองไทยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไส้เดือนตัวอ้วน นอนมีชีวิตอยู่ป่ะลูก ขยับขยับหน่อยแล้ว เดี๋ยวแม่จะช่วยเจ้า อุ้ยเขานิ่งไปแล้วค่ะ อุ้ยลูกเอ้ยแม่มาสาย แม่มาสายเปล่าเนี่ย ตื่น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 แล้วตื่นตื่น เดี๋ยววรุตาจะเอาเขามาฝังไว้มุมนี้ค่ะ โอ้ย เจ้าไส้เดือนไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรหาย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 จ้ะ เห็นไส้เดือนเขาโดนเหยียบแบบนี้วรุตาก็สงสารเขาทุกทีเลยค่ะ เขาก็ชีวิตหนึ่งเราก็ชีวิตหนึ่งค่ะ ว้าววารุตาเจอเก้าบาทอยู่ริมหนองน้ำขอเก็บก่อนเลยจ้า วารุตาเห็นขวดใบนี้ ขอให้มีป้ายนะคะ ถ้ามีป้ายวารุตาจะได้เก้าบาท ขอมีป้ายขอมีป้ายขอมีป้ายโหยสมดังใจหวังนี้ค่ะเก้าบาทจ้า วารุตาเจอสามบาทแต่หืมมีพี่แบล็คเบอร์รี่เต็มเลยค่ะไม่รู้จะรอดไหมลุ้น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  โอ้ยวารุตาเก่งนะเนี่ย ได้มาอีกแล้วค่ะสามบาท กว่าจะไปถึงที่เก็บกระเทียมป่าเงินก็จะเต็มรถเข็นของวารุตาแล้วค่ะเอาเจออีกแล้วอุ้ยเป็นสนิมเลย อยู่นานไม่มีใครเก็บ อุ้ยสนิมขึ้น สนิมขึ้นแบบนี้อุ้ยจะหาที่เช็ด สนิมขึ้นแบบนี้วารุตาคิดว่าก็น่าจะได้อยู่ค่ะ โค้ดก็พอจะยิงได้อยู่นะคะ นี่ค่ะอีกเก้าบาทเลยจ้า วารุตาเจอสามบาทขอเก็บก่อนค่ะนี่เลย วารุตาเจออีกสามบาทไอ้แบล็คเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ปล่อยแม่โอ้ยแบล็คเบอร์รี่ปล่อยแม่ โอ้ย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  นี่ค่ะ อีกสามบาทของวารุตา เปื้อนนิดเปื้อนหน่อยก็สามบาทค่ะนี่ค่ะ วารุตารวยแล้วครับพี่น้องรวยอะไรเหรอนี่ค่ะวารุตากำลังจะบอกว่า นี่คือสามบาทอุ้ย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  นี่คือสามบาทของวารุตานะคะ วารุตารวยแล้วค่ะนี่คือห้าบาทแล้วก็นี่คือสามบาทเก็บเลยจ้าเก็บเลยรวยไม่รวยวันนี้แล้วจะไปรวยวันไหนคะเนี่ย รวยจะรวยนี้เดินกลับบ้านยังเจออีกเก้าบาทสุดยอดมากๆเลยค่ะวันนี้สุดยอดผู้คนเวลาเขาดื่มแล้วเขาก็จะเฟี้ยงซ้ายเฟี้ยงขวา จนในช่วงฤดู หนาวแบบนี้นะคะใบไม้ก็จะร่วงก็จะทำให้เราได้เห็นขวดได้เห็นกระป๋องแล้วก็ทำให้วารุตาได้มีเงินแถมได้ช่วยทำให้ป่าเขาสะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะสุขใจสุขใจ ถึงแล้วจ้าโอ้ย ไม่กี่วันเธอเขียวขจีกันขนาดนี้เชียวเหรอคะเนี่ยอุ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นหูยดูนี้ดูนี้ ไม่รู้จะบอกว่ายังไงคือหนาปึ๊ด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  ทุกตารางนิ้วกันไปเลยค่ะหูยแต่ตารางนิ้วเนี่ยเห็นสามบาทขอเก็บก่อนเลยจ้า ใครมาวางไว้ให้วารุตาเนี่ยโอ้ยนี่เก็บก่อนเลยจ้าสามบาท ดูกันรอบทิศกันเรียบร้อยแล้วนะคะรอกันทำไมคะเก็บเลยจ้าเก็บเลย อ่อนเปรี้ยอ่อนเปรี้ย มือนี้วารุตาไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะเพราะว่าต้องจับกล้องด้วย โอ้โห ไม่มาแค่สองวัน ขึ้นจนแบบ ไม่รู้จะเอามุมไหนกันเลยค่ะ โอ้ยอันนี้ก็เริ่มมีดอกแล้วนี่วารุตาให้ดูดอก ไหนดอกอยู่ไหนอะหายเลย ดอกหายเลยจ้ะ โอ้โหไม่รู้จะเสียบมุมไหนเลยค่ะ เอามุมนี้เอามุมนี้ โอ้ยนี่เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอาที่บ้าน วันนี้เก็บก่อนโอ้ยไม่รู้จะเอามุมไหน อยากจะบอกว่า เอาไม่ถูกคือมันเยอะมาก คือเยอะจริงๆ อุ้ย เอากอไหนอะ ไม่รู้จะเสียบกอไหนเลย เยอะจัด ของเรามีให้เลือกเยอะค่ะ พอตัดออกมาแล้วก็จะมีเนื้อเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ
เดินไปบนเส้นทางชีวิต ก้าวไปตามแนวคิด ด้วยความเชื่อมั่น พ่อเราเคยสอน ไว้วันวานตั้งอยู่บนพื้นฐาน พึ่งพาตนเอง ขับกล่อมบรรเลง เพลงชีวิตเรา เรามีป่าเป็นของเราเอง ธรรมชาติร้องเพลงตามสายลมผ่าน ปลูกผักสวนครัวรอบบ้าน องุ่นเบ่งบาน เบอร์รี่มีมากมาย อิ่มเอมหัวใจ ฟ้าวันใหม่ กับชีวิตพอเพียง คือชีวิตง่ายๆ ของวารุตา
ต้นอ่อนๆแบบนี้นะคะกำลังทานง่ายทาน คือเรียกว่าทานไม่ยาก แค่เอาไปลวกอ่อนๆนะคะ โอ้ยแล้วก็ถ่ายท้องดีนักแล ใครที่ท้องผูก วารุตาก็แนะนำนะคะ คือถ่ายจวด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 เลยค่ะ ถ่ายแบบอืม ไม่ต้องใช้ยาทงยาถ่ายกันเลยงานนี้ ของมันเยอะ
ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้าง มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้ธรรมะสอนตน แสงแดด ดอกไม้สายน้ำก็งดงามด้วยธรรมชาติสร้าง ชีวิตบนเส้นทางสายกลาง มีเพื่อนเคียงข้าง ชื่อพึ่งพาตนเอง
โอ้ยดูกอนี้
ชีวิตจึงบรรเลง บทเพลง ชื่อความพอเพียง ร้องเพลงสุดเสียง
กำลังอ่อนๆ
บทเพลงพอเพียง ของวารุตา ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้างมีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้ ธรรมะสอนตน แสงแดด ดอกไม้สายน้ำ ก็งดงามด้วยธรรมชาติสร้าง ชีวิต บนทางสายกลางมีเพื่อนเคียงข้างชื่อพึ่งพาตนเอง ชีวิตบรรเลง บทเพลงชื่อความพอเพียง ร้องเพลงสุดเสียง บทเพลงพอเพียง ของวารุตา เดินไปบนเส้นทางชีวิตก้าวไปตามแนวคิด ด้วยความเชื่อมั่น พ่อเราเคยสอน ไว้วันวานตั้งอยู่บนพื้นฐาน พึ่งพาตนเอง ขับกล่อมบรรเลง เพลงชีวิตเรา เรามีป่าเป็นของเราเอง ธรรมชาติร้องเพลงตามสายลมผ่าน ปลูกผักสวนครัวรอบบ้าน องุ่นเบ่งบาน เบอร์รี่มีมากมาย อิ่มเอมหัวใจ ฟ้าวันใหม่ กับชีวิตพอเพียง คือชีวิตง่ายๆ ของวารุตา ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้าง มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้ ธรรมะสอนตน แสงแดด ดอกไม้สายน้ำก็งดงามด้วยธรรมชาติสร้าง ชีวิตบนเส้นทางสายกลาง มีเพื่อนเคียงข้าง ชื่อพึ่งพาตนเอง ชีวิตจึงบรรเลง บทเพลง ชื่อความพอเพียง ร้องเพลงสุดเสียง บทเพลงพอเพียง ของวารุตา ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้าง มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้ ธรรมะสอนตน แสงแดด ดอกไม้สายน้ำ ก็งดงามด้วยธรรมชาติสร้าง ชีวิต บนทางสายกลาง มีเพื่อนเคียงข้าง ชื่อพึ่งพาตนเอง ชีวิตจึงบรรเลง บทเพลงชื่อความพอเพียง ร้องเพลงสุดเสียง บทเพลงพอเพียง ของวารุตา
วารุตาได้เต็มถุงแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านก็จะไปคัดเอาเศษใบไม้แบบนี้ออก แล้วก็ทำความสะอาด ย้ำอีกทีนะคะ จะสด จะลวก จะผัด จะต้ม จะอะไรทำได้หมด เขาเปรียบเสมือนเป็นผักตัวหนึ่งนะคะ ดูอีกทีนี่เต็มถุงแล้ว วารุตากินคนเดียว เดี๋ยวหมดแล้วค่อยมาเก็บใหม่ก่อนจะไปอยากให้ทุกท่านดูบรรยากาศกระเทียมป่าของวารุตาอีกสักรอบหนึ่ง ว่ามันยิ่งใหญ่อลังการมาก ให้ดูแบบ สามร้อยหกสิบ องศา คือเยอะจริงๆจริงๆ เยอะมากเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ยัง เอ่อไม่รู้จักกระเทียมป่าหรือยังไม่เคยชิมเคยลองอยากจะลอง ย้ำอีกทีต้องเรียนรู้นิดหนึ่งนะคะ เมื่อเรียนรู้แล้วเราเข้าใจแล้วเราถึงจะลงมือปฏิบัติมากินค่ะ เพราะว่า เราต้องเรียนรู้เพราะนั่นเมื่อเรากินไปแล้วถ้าผิดพลาดมันหมายถึงชีวิตเราค่ะ เพราะว่าผักคู่เหมือนเขาก็มีนะคะ อย่างไรวารุตาก็อยากให้ทุกท่านมีสุขภาพกายสุขภาพใจแล้วก็สุขภาพเงินดี เพื่อที่เราจะได้มีชีวิต ก้าวเดินต่อไปอย่างมีความสุขได้เจอกับวารุตาในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย